สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ และช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้โจก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก หรือเขาเรียกว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องของสำเนียงอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะว่าก่อนกินก็คือเดือนมิถุนายน 2565 เดือนที่ 2 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ เดือนที่ 3 นี่เป็นเดือนสิงหาคม 2565 เข้าสู่นะครับเดือนที่ 3 แล้วท่านผู้ชม เราก็จะมาดูกันว่า การเดินคล่องตัวของสำเนียงเป็นอย่างไร แม้แต่การพูดการจา แต่วันนี้ในเคสนะครับก็คือการเดินคล่องตัวว่า ตั้งแต่ก่อนกินเดือนมิถุนาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ วันที่ 1 มิถุนาเนี่ยโจได้ถ่ายทำเดือนกรกฎาโจก็ถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งเดือนนี้เดือนสิงหาคม ก็ได้มาถ่ายทำล่าสุดเลยท่านผู้ชมว่า การเดินเขาเป็นยังไงก็คือคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตายครึ่งซีกเนี่ยนะครับ เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตันเนี่ยมาจากพฤติกรรมการกิน กินอาหารมันๆผัดๆทอดๆและมีพฤติกรรมในการกินเหล้านะครับเหล้านี้ก็คือว่านะครับมันทำให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบได้ง่าย และสำเนียงเป็นเบาหวานด้วยท่านผู้ชม เป็นเบาหวานด้วยเป็นไขมันอุดตันที่มากมายนะครับ มาจากพฤติกรรมการกิน เราก็จะมาทราบกันเลยนะครับ แล้วก็ดูภาพไปด้วยกันนะครับว่าการเดินเดือนมิถุนาเป็นอย่างไร คือก่อนกินนะ กรกฎาเป็นอย่างไร และสิงหาคมเป็นอย่างไรณปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ถ่ายทำแล้วท่านผู้ชมว่า ไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาการเดินเหินของเขาเนี่ย แต่สอบถามเขาเบื้องต้นแล้วบางวันเขาบอกว่าตัวจะเบามาก ในการดื่มน้ำชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในสูตรฉบับปรุงพิเศษเลยท่านผู้ชม เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน มาจากพฤติกรรมการกิน อาหารมันๆผัดๆทอดๆนี่แหละ และปิ้งๆย่างๆที่มันมันหมู แม้แต่เนื้อวัวสัตว์ใหญ่ เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัด ซึ่งสำเนียงเป็นซีกซ้าย ติดตามไปชมเลยครับ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของสำเนียงนะท่านผู้ชม ซึ่งโจได้ถ่ายทำตั้งแต่นะครับ วันที่ 1 เดือนมิถุนายน 2565 เดือนที่ 2 ก็คือเดือนกรกฎาคม เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมแล้วท่านผู้ชมเป็นการอัปเดตทีละเดือนละเดือนนะครับ เดือนละคลิป 2 คลิปท่านผู้ชม แต่วันนี้จะเป็นการที่เรานะครับ จะมาดูความคืบหน้าของเขาเป็นอย่างไร ในการเดินท่านผู้ชม แต่ลิ้นกระด้างคางแข็งเนี่ยโจก็จะไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องของสำเนียงเนี่ยที่มีการพัฒนาเรื่อยๆ หลังจากที่ดื่มชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในสูตรฉบับพิเศษของโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม ID Line และก็เบอร์โทรนะครับ ของแท้ต้องคุยกับโจเท่านั้นนะครับ คุยโทรศัพท์เท่านั้น ผมถึงจะจ่ายให้นะครับ เอาละท่านผู้ชมวันนี้นะครับสำเนียงมีการเดินที่คล่องตัวขึ้น และก็พูดจาชัดเจน ลิ้นกระด้างคางแข็งก็เริ่มที่จะผ่อนคลายไปในทางที่ดี แต่ในการเดินของสำเนียงเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนท่านผู้ชม อันนี้คือก่อนกินนะครับ ก่อนกินของเขาเนี่ยเขาก็จะมีผมก็จะมีไฟล์ภาพให้นะครับ ว่าก่อนกินเขาเดินเป็นอย่างไรนะครับ เดือนมิถุนาเป็นแบบนี้ เดือนกรกฎาเป็นอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม และก็นะครับมีการพัฒนาเรื่อยๆจนถึงขนาดเดือนสิงหาคมนะครับ ก็คือณเดือนนี้ในการทำคลิปของวันนี้ท่านผู้ชม เอาละนะครับ เราก็จะมาพูดกันให้ฟังนะครับว่าสำเนียงมีพฤติกรรมการกินทวนอีกนิดนึง พฤติกรรมการกินคือเขาทำงานที่เป็นเด็กส่งของนะครับ แถวสมุทรสาครเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารีบเร่ง มันจะทำให้คนเราเนี่ยเป็นถึงขนาดนี้ได้ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกด้วยที่มีการพฤติกรรมการกินก็คืออาหารปิ้งปิ้งย่างย่างทอดทอดนะครับ ปิ้งอะไร ปิ้งเนื้อหมู ทอดหมู มันหมูท่านผู้ชม อันนี้เขาก็จะมีมันเนี่ยเนาะแบบหืมแบบควันฟุ้งเลยนะ เวลาเขาขายอยู่ข้างทางหรือในร้านก็แล้วแต่นะครับมันหมูทอดหมูเนี่ยจะเยิ้มเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไขมันอุดตันก็จะไปอยู่ในหลอดเลือดเกาะผนังของหลอดเลือด เลือดไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้ไหลเวียนได้สะดวก เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของสำคัญ แต่นะครับสำเนียงเนี่ยดันไปกินสุราก็คือเหล้าท่านผู้ชม อันนี้ขาคอสุเหล้าขาคอสุราเลยก็คือเหล้าเลยอะนะครับ ก็คือเขาก็จะได้นะครับ ได้น้ำตาลเข้ามาสู่ในกระแสเลือดอีกเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ไขมันอุดตันอย่างเดียวท่านผู้ชม ได้น้ำตาลเพิ่มขึ้น เพราะว่าเหล้าเนี่ยทำให้เป็นโรคเบาหวานนะครับ ได้ด้วย เอาละท่านผู้ชม ถึงสำเนียงจะไม่ค่อยชอบอาหารหวานๆก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นเหล้าเนี่ย คนเราเนี่ยพอมันเข้าสู่ร่างกายแล้วท่านผู้ชมก็จะมีปัญหา โรคเบาหวานตามมานะครับ หลอดเลือดสมองตีบตันยังไม่พอท่านผู้ชม ไขมันอุดตันก็ยังไม่พอ เป็นโรคเบาหวานด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของสำเนียงเนี่ย คือถ้าพูดถึงตารางนะ มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก สำเนียงเนี่ยสะสมไขมันอุดตันในหลอดเลือดของเราเนี่ยที่มากมาย เพราะฉะนั้นมันเกินคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเกิน 200 แล้วท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิน 200 แล้วก็จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตันได้ง่ายนะครับ มาจากพฤติกรรมการกิน LDL นะครับ ไขมันทราน ไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับ มาจากไขมันพืชและก็ไขมันสัตว์ คือไม่ให้เกิน 130 นะท่านผู้ชม ตารางเลยนะ HDL ก็คือถ้านะครับ 40 45 ขึ้นมาก็จะดีนะครับ อันนี้ไขมันดี HDL นะ ไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ย สำเนียงก็มีไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่มากมาย คือมันเกิน 150 ไงครับท่านผู้ชม ดูตามตารางเลยนะ ถ้าเกิน 150 ก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก บวกด้วยนะครับคอเลสเตอรอลที่มากมายเกิน 200 เพราะฉะนั้นโรคนี้นะครับฆ่าชีวิตคนไทยมามากมายท่านผู้ชม และก็เป็นได้กับทุกเพศทุกวัยนะ คือมันไม่ได้เลือกนะครับว่าคุณจะเพศหญิงหรือเพศชาย แต่มันก็สามารถที่จะเป็นได้ง่ายมาจากพฤติกรรมการกิน มันไม่ได้เลือกอายุ โรคนี้ไม่ได้เลือกอายุนะครับ แต่คนส่วนมากนี้ก็จะเป็นวัยทำงานที่รีบเร่ง เอาละนะครับ เราก็ได้พูดได้จากันแล้วท่านผู้ชม เรื่องของตาราง ทีนี้นะครับเรื่องของน้ำตาลในเลือดของสำเนียงเนี่ย คือน้ำตาลของคนปกติเนี่ยที่ก่อนตรวจเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวไปนะโรงพยาบาลเนี่ยตรวจเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกอย่าง ตรวจน้ำตาลในเลือดแล้วจะตรวจเลือดนะ ถ้าปกติก็คือ 70 ถึง 99 น้ำตาลในเลือด ถ้านะครับ100 ถึง 125 เขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน ถ้า 126 ก็คือสวัสดีครับ เป็นไขมัน แล้วไอ้เป็นน้ำตาลในเลือดที่แบบเป็นเบาหวานเลยแบบมืออาชีพเลยนะครับ อันถ้าเราตรวจเจอนะครับ ทีนี้ถ้าเราหลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงเนี่ยเราไปตรวจ ค่าน้ำตาลเนี่ยถ้าปกติเนี่ยจะต่ำกว่า 140 ท่านผู้ชม แต่ถ้า 140 ถึง 199 เนี่ยเขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานนะครับ อย่าเพิ่งกินยาเคมีใด ๆ ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้า 200 ขึ้นไปสวัสดีครับเลย ก็คือเป็นเบาหวานมืออาชีพ เอาละนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูภาพของสำเนียงไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ก็คือมาจากพฤติกรรมการกิน วันนี้นะครับผมก็จะโชว์ 3 เดือนเลยนะท่านผู้ชม ก็คือเดือนมิถุนา เดือนกรกฎาเดือนสิงหานะครับ ผมก็จะมีภาพให้นะครับ ว่าการเดินของเขาเป็นอย่างไรก็จะมีข้อเปรียบเทียบ ของ หลอดเลือดสมองตีบตันนะครับที่แบบ มาจากพฤติกรรมการกินนั่นแหละอาหารบางคนทานค่ะเอ้ยบางคนคุณโจเขาบอกว่า ผัดผัดทอดมียังไงบ้างคุณโจอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปผัดไปทอด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณโจบอกว่าให้กินเนื้อปลานะ คือเมนูนะครับก็คือแกงปิ้งย่างเผาอันนั้นคือเนื้อปลานึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไปลงใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เราก็จะได้ไขมัน ที่ไม่ดีต่อร่างกายเขาเรียกว่าไขมันทราน LDL นะครับได้คอเลสเตอรอลไปด้วยนะครับไขมันที่ไม่อิ่มตัว จากพืชและก็น้ำมันจากพืชและก็น้ำมันจากสัตว์นี่แหละนะครับ มันก็จะคือถ้าเป็นน้ำในคู่ถังเนี่ยมันจะล้นเลย นะครับคือคุณก็ไปเติมไงนะครับไขมันเนี่ยอย่าให้เกิน200นะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายๆคนก็จะเป็นเหมือนกับสำเนียงนะครับ มันเป็นภัยเงียบที่แบบคุกคามแบบ โดยเร็วอย่างมากบางคนปลูกต้นไม้อยู่เนี่ยคือล้มลงไปเลยบางคนก็เดินเดินอยู่หัวฟาดพื้นเลยนะครับมีมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกจะเป็นซีกซ้ายหรือซีกขวาก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ ก็ได้เห็นมุมมองต่างๆนะครับลิ้นกระด้างคางแข็งพูดจาไม่ชัดเจน นะครับปากบิดปากเบี้ยวมุมปากตกนะครับน้ำลายไหลยืดอยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ไอตอนที่กินเนี่ยอร่อย นะครับ แต่พอที่หลังจากเป็นแล้วท่านผู้ชมมันแก้ไขยากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโรคเกี่ยวกับความเครียดเข้ามาครอบงำและก็ถึงสภาวะในครอบครัวนะครับสภาพคล่องของเงินทองที่หามาได้เนี่ยก็ต้องมาใช้จ่ายนะครับที่มากมายวันนี้นะครับปรุงพิเศษแล้วท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรชาหินฟ้าแลบของแท้ต้องโจฮักนะสารคามเท่านั้นนะครับโจก็จะมีภาพให้นะครับว่าเป็นอย่างไร สำเนียงเดินคล่องตัวขึ้นนะครับ ส่วนอีกคลิปเนี่ยผมก็จะมาพูดสัมภาษณ์เลยนะครับว่าเขาพูดจาเดือนมิถุนาเป็นอย่างไรเดือนกรกฎาเป็นอย่างไรเดือนสิงหาเป็นอย่างไรแต่นับรวมๆแล้วนะครับเดือนมิถุนายนนี้เต็มเดือนเดือนกรกฎานี้เต็มเดือนเดือนสิงหาคมยังไม่ได้เต็มเดือนดีท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมเคยพูดกับสำเนียงแล้วว่านะครับ การใช้สมุนไพรและในการปฏิบัติตนในการกินอาหารเนี่ยนะครับพฤติกรรมการกินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นอยากเดินคล่องบางวันในสำเนียงบอกว่าพี่โจผมเดินคล่องมากเหมือนไม่เป็นได้เป็นอะไรเลยนั่นแหละ มันเริ่มเข้าสู่สภาวะที่ดี นะครับ เข้าสู่สภาวะที่ดีและก็นะครับมันเบาบางลงไงท่านผู้ชมไขมันอุดตันเนี่ยมันเบาบางลงไขมันอุดตันเนี่ยนะครับมันจะอุดตันแม้แต่หลอดเลือดสมองตีบสมองของเราเนี่ยนะ แล้วก็ทำให้ประสาทส่วนเนี้ยนะครับพูดจาไม่ชัดเจน และก็ ส่งถึง หลอดเลือดหัวใจตีบท่านผู้ชมอ๋อนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่โจได้ทำการ มีสูตรพิเศษให้สำหรับคนนั้นๆ ต้องคุยเป็นเคสๆเป็นคนๆไปท่านผู้ชม สมุนไพรชาบำบัด หินฟ้าแลบ เส้นเลือดสมองตีบสมองอุดตันนะครับ เส้นเลือดสมองตีบตันแล้วก็อย่าให้แตกท่านผู้ชม ถ้าแตกเราก็จะ คือในการบำบัดเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี เพราะฉะนั้นในการที่วันนี้ในการอัปเดตแต่ละเดือนเนี่ยของสำเนียงเนี่ยผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งแล้วเป็นอย่างไรนะครับ หลายๆเดือนเป็นอย่างไร เราก็จะมาคอยดูกันนะครับ และเราก็จะสัมภาษณ์วิธีการกินอาหารของเขาด้วย และเขาบอกมาเลยว่าพี่โจผมลองกินเนื้อวัวดูเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเขาแบบ มันไม่ไหวเลยอะร่างกายมันไม่ตอบรับแล้วนะครับ ของในการกินเนื้อสัตว์กินแค่นิดเดียวนะครับก็มีปัญหาเลย โอเคนะครับ ในการพูดจานะ และก็กล้ามเนื้อส่วนต่างๆเนี่ยไม่มีเรี่ยวมีแรง คือแขนขาอ่อนแรงเลย แขนขาอ่อนแรงเลยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้สำเนียงก็เดินได้คล่องตัวขึ้นนะครับ เข้าสู่เดือนที่ 3 สิงหาคม 2565 สวัสดีครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุย คนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอก ไทยเดนมาร์ก ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ชะงัดนักแลสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบในสูตรของโจฮักนะสารคาม ของแท้ต้องโจฮักนะสารคามเท่านั้นนะครับ ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์มาก็ได้นะครับ